สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะมาเตือนเพื่อนๆนะครับที่จะซื้อมือถือผ่านทางแอปออนไลน์นะครับอยากจะให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ คือถ้าเพื่อนๆดู 2 เครื่องนี้นะครับ สังเกตว่ามันเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่ามันคือรุ่นเดียวกัน แต่ตัวนี้จะเป็นตัว RAM 4 ส่วนตัวนี้เป็นตัว RAM 3 นะครับ แล้วก็ราคามันก็ได้กับเครื่องศูนย์ไทยนะครับที่ขายตามหน้าร้าน แต่ว่าเครื่องที่ได้จริงมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่โมมาเนาะเดิมเครื่องมันเป็นเครื่องศูนย์จีนนะครับ แล้วก็ เขา unlock bootloader นะครับ เพื่อที่จะลงไอ้พวก Play Store อัปเดต ROM อะไรพวกนี้นะครับ โอเค อ่ะมาดูในเรื่องของตัวเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เครื่องศูนย์ไทยสังเกตนะครับ ขอบขอบตัวเครื่องอ่ะมันจะเนียบมากนะครับ มันจะไม่มีคราบกาว แล้วก็รายละเอียดขอบขอบมันเนียบเพราะว่ามันคือมือหนึ่งแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้ทางร้านเขาแจ้งว่าเป็นมือหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ตรงขอบขอบเห็นไหมขอบมันไม่ค่อยเนียบนะครับ เหมือนเคยเปลี่ยนหน้าจอมา อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมาจากศูนย์ได้ยังไงเนาะ ก็คือมันจะเห็นคราบกาวแล้วก็มันจะเห็นร่องอยู่ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวกล่อง 2 ตัวนี้ถ้าเราดูแบบเนี้ย มันก็เหมือนกันนะครับ มันก็เหมือนกัน แต่มันมีข้อแตกต่างอยู่นะครับ ตรงตำแหน่งนี้สังเกตว่าเครื่องจีนจะไม่มี แต่ว่าเครื่องที่ขายบ้านเรามันมีนะครับ มีเลขอะไรระบุชัดเจนนะครับ แล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ส่วนข้างล่างตัวกล่องจะมีสติ๊กเกอร์ผู้จัดจำหน่ายผู้นำเข้านะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตราครุฑอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนภายในกล่องอุปกรณ์อะไรมันก็ให้มาเหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานจริงๆ ไม่เหมือนกันเลยนะครับสองเครื่องนี้ ถ้าจะซื้อเครื่องพวกนี้มือหนึ่ง แนะนำไปซื้อที่ร้านดีกว่านะครับ เพราะว่าราคามันก็ใกล้เคียงกันต่างกันไม่เยอะ กลัวว่าจะได้เครื่องแบบนี้แล้วมันจะใช้งานแอปธนาคารไม่ได้ แล้วก็หลายๆแอปอนาคตไม่ได้เหมือนกันนะครับ สังเกตเวลาเปิดเครื่องเครื่องที่ผ่านการ unlock bootloader นะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์อันนี้ กุญแจปลดล็อกนะครับ แต่ว่าเครื่องไทยจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันคือมือหนึ่งจริง ๆ อันนี้เหมือนไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ เหมือนเครื่องที่ผ่านการแก้ไขแล้วก็เอามาขายเนาะ อันนี้ผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตัวเครื่องจีนเนี่ยจะเป็นตัว RAM 4 628 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว RAM 3 ROM 64 จริงๆ เครื่องที่ขายในไทยมันก็มีนะครับ ตัว RAM 4 ROM 128 แล้วก็ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูสีหน้าจอนะครับสองเครื่องนี้ไม่เหมือนกัน สังเกตว่าเครื่องไทยอ่ะแรมน้อยกว่า ROM น้อยกว่า แต่ว่าบูตเสร็จเร็วกว่านะครับ เนี่ยบูตเสร็จก่อน แต่ว่าเครื่องจีนอ่ะ ROM เยอะกว่าแรมเยอะกว่า แต่ว่าบูตช้ากว่านะครับ ผมจะให้ดูสีหน้าจอ อันนี้เครื่องศูนย์ไทยแน่นอนนะครับ ต้องเป็นจอเดิมๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งแกะกล่อง ส่วนเครื่องจีน เครื่องจีน เห็นไหม ถ้าดูในกล้องอ่ะอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ แต่จริงๆ มันต่างกันพอสมควรเลย ลองดูตรงสีขาว สังเกตนะ เครื่องศูนย์ไทยเดิมๆอ่ะเครื่องเดิมๆมันจะออกโทนเหลืองๆนะครับ ส่วนเครื่องจีนเนี่ยมันจะออกฟ้าๆนิดนึงนะครับ เหมือนไม่ใช่จอเดิม อันนี้ผมการันตีนะครับว่าเขาน่าจะมีการเปลี่ยนหน้าจอแล้ว แล้วก็เอามาแพ็คใส่กล่อง แล้วก็แจ้งว่าเป็นมือหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่รู้นะครับ ปัจจุบันอ่ะเครื่องที่ผ่านการ unlock bootloader มันจะไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้นะครับ บางธนาคารอาจจะใช้ได้ แต่ว่าอนาคตผมคิดว่าน่าจะล็อกทุกธนาคารถ้าดูหน้านี้เห็นชัดเจนเลยไหมความแตกต่าง สีไม่เหมือนกันเลยนะครับ สีอันนี้มันจะดูสบายตากว่า อันนี้มันจะออกฟ้าๆนะครับ ออกฟ้าๆคือ2เครื่องนี้ตั้งค่าเหมือนกันเนาะปรับแสงสุดเหมือนกัน ผมไม่ได้เปิดโหมด จอสีฟงสีฟ้าอะไรนะครับ ถ้าดูแบบนี้เมนูอะไรมันก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งข้างหลังนะครับ ฝาหลัง ตรงนี้เนาะถ้าเป็นเครื่องศูนย์ไทยจริงๆอ่ะสติกเกอร์มันจะเป็นแบบนี้นะสำหรับยี่ห้อ Redmi หรือว่า Mi เนาะ ส่วนอันนี้เครื่องจีนสติกเกอร์จะเป็นแบบนี้ วัสดุเวลาสัมผัสก็ต่างกันนะ อันนี้มันจะเป็นกระดาษธรรมดาที่ปริ้นออกมาแล้วก็แปะ อันนี้มันจะเป็นกระดาษสติกเกอร์นะครับที่มันนูนๆแล้วก็เวลาสัมผัสมันจะรู้สึกว่ามันแตกต่างกันแน่นอนนะครับ ดูข้างนอกอ่ะโดยรวมมันก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แล้วก็สังเกตตรงฝาหลังอ่ะ เครื่องจีนเนี่ยสังเกตว่ามันจะไม่เรียบสนิทนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ เหมือนเครื่องเนี่ยเคยซ่อมมานะครับ แต่ว่าเครื่องไทยเนี่ย ก็จะดูเรียบเนียนนะครับ ส่วนแอปธนาคารอย่างที่ผมบอกนะครับ ทีแรกก็คือมันจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ บางแอปเข้าได้ บางแอปเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมลองแอปกรุงไทย ผมจะพูดยาวๆเลยให้เพื่อนๆดู เห็นไหมไอตัวแรม3อ่ะมันโหลดเสร็จก่อนนะ <laughs> เครื่องนี้เข้าได้นะกรุงไทยเข้าได้ แล้วก็มาดูกสิกรเข้าได้หรือเปล่า กสิกรเครื่องจีนเข้าเลยเด้งนะเข้าเลยเด้ง ลองอีกรอบหนึ่งเด้งนะครับเด้ง ส่วนเครื่องไทยไม่เด้งนะครับ แต่ว่ารอโหลดอยู่ อันนี้เด้งนะครับ ผมเข้า 3-4 รอบก็เด้งเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเครื่องไทยสามารถเข้าใช้งานได้ปกติ เห็นไหมความแตกต่าง อันนี้เข้าได้นะแบบนี้นะ มันให้เราใส่ซิมเพื่อเปิดใช้งานนะครับ ต่อไป SCB กดเข้าใช้งานแอป เห็นไหมถ้า SCB มันจะแจ้งเตือนขึ้นชัดเจนเลยนะครับว่าเครื่องนี้ iOS เวอร์ชัน12 ขึ้นไปและ Android เวอร์ชัน 8.0 ขึ้นไปตรวจสอบการ root หรือว่า jailbreak ก็คือเครื่องนี้มัน unlock bootloader นะครับ เครื่องก็จะจับได้ว่าเครื่องนี้ มีการ root มีการแก้ไขนะครับ ส่วนเครื่องเดิมๆเครื่องศูนย์จริงๆ มันจะไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะ ก็คือจะสามารถใช้งานได้ปกติ เพราะว่าวันนี้ผมเจอเคสแบบนี้มาหลายคนแล้วนะครับ คือลูกค้าเดินเข้ามาถามทำไมมันเข้าแอปธนาคารไม่ได้ ผมก็ถามไปว่าซื้อเครื่องจากไหน เขาบอกว่าซื้อจากแอปออนไลน์ ต่อไป MyMo นี่ที่ผมลองเมื่อกี้ก็คือมันก็เข้าได้เหมือนกันเนาะ อันนี้เข้าได้เหมือนกัน ส่วนเข้าไปหน้าหลักได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ต่อไป Bangkok Bank ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพสามารถเข้าได้ทั้งสองเครื่องนะครับ ส่วนเปิดเข้าใช้งานจริงๆได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ส่วน TTB เนี่ยผมลองแล้วมันก็เข้าได้นะครับ สังเกตว่าที่มันเข้าไม่ได้ตอนนี้จะมีกสิกรแล้วก็ SCB นะครับที่มันชัดๆเลย อนาคตหน้าไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยกรุงเทพ TTB หรือว่าธกสอะไรก็ตามนะครับเขาจะมีการอัปเดตแก้ไขแน่นอน คือเขาไม่ยอมให้เครื่องที่ผ่านการดัดแปลงเข้าแอปธนาคารแน่นอนนะ อันนี้ผมการันตีนะข่าวเห็นไหม สังเกตไหมว่ามันจะแตกต่างกันชัดเจนเลย อันนี้มันไม่เกี่ยวนะก็คือถ้าเป็นรุ่นเดียวกันยังไง คุณภาพสีหน้าจอมันจะไม่ห่างกันมาก ยังไงมันก็ต้องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแบบเนี้ยมันต่างกันขนาดนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ มันไม่ใช่จอเดิม นี่เห็นไหมสีต่างกันไหม คือผมจะบอกว่าจีนมันเร็วมากนะครับทั้งที่เครื่องเนี้ยเพิ่งจำหน่ายในบ้านเราประมาณเดือน 3 เดือน 4 เองเนาะ อันนี้ก็ประมาณเดือนต้นเดือน 10 เร็วมากนะ มีเครื่อง refurb แล้วอ่ะ และหลาย ๆ รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดัง ๆ อ่ะที่บ้านเรานิยมใช้กันนะวีวง vivo oppo อะไรนะครับ อันนั้นก็เพียบเลย <laughs> เพียบเลย ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ สวัสดีครับ